พี่น้องคือบั้งไฟ
เกิดออกมาบริเวณฝาขาวได้บางแล้วนะครับตอนนี้
แอดเทวดาบั้งสองเด้อพี่น้องกำลัง เตรียมขึ้นฐาน
100 กับ 80คะแนนผ่านไปแล้วนะครับ อยู่บริเวณฝาขาวไล่บางตลอดนะครับกับทีมงานหนุ่มกทมเอาเถียง
บวกเขยพ่อเติม
พี่เลี้ยงกำลังเอาบั้งไฟ
บวกเขยพ่อ
อยู่ตรงๆเลย
ขึ้นฐาน
เติม
นะครับ ลงบ่ไกลจากพี่จากน้องแท้แน่นอนนะครับ เผลอๆสิลงมองหน้าฐานนี่แหละนะครับ200คะแนนผ่านแล้วนะครับ
มัดเด็ดอีกบั้งหนึ่งของแอดเทวดาบั้งที่สอง
อีก 100ครับ 45ก็จะได้เกือบแล้วนะครับ
รอลุ้นรอชม
ใส่หัวเป็นฐานใส่หางเป็นตัวเวียนตัวฟาดนะครับ คอยอยู่คอยเคลื่อน รถระดับลงมาเบาๆนิ่มๆ บริเวณฝาขาวไล่บางนะครับ มากหน่อยสำเร็จต้องติดตาม200ครับ
เปิดนะครับ
แอดเทวดาบั้งสองนะพี่น้องกำลังตกแต่ง
ครับไฟกายเอาบังไฟหน่อยเพิ่นนะละ
บั้งสอง หมาน
เอาเบิ่งบังไฟหน่อยเด้อ
บ่หมานทารุ่นไปนำกันเด้อพี่น้อง
หนึ่งสองสามไป
เทวดา
เดี๋ยวบอก แบตบ่มี
ปีศาจหางหัวเมือง
จากสวรรค์บ่มีบ่ละ
สารหางแอดเทวดามัดเด็ดอีกบั้ง
ยังโยก ยังทำเวลา
ต่อสายไฟแล้วพี่น้อง
องศาเริ่มต่ำ
แอดเทวดา
ต่ำ ลงมา270
ไว้เขาครับไว้เขา ประดับชุดงามๆสวยๆงามๆนะครับ เป็นของ เหน่งน้ำชัย ผู้ใดต้องการผู้ประดับสวยๆงามเชิญติดต่อเหน่งน้ำชัยได้นะครับ ราคาเป็นกันเอง ทำบุญผลาออกมาเลยครับบุญผลา
ตำแหน่งหางของหน่อยครับอยู่ทางด้านขวาของฝาขาวๆครับประมาณ2-3 ว่า ฝาขาวเป็นเฉียงเฉียง แจมๆหนึ่งหางสีพันลงมาหันครับ120ผ่านไป ตำแหน่งหางอยู่ในฝาขาวพื้นเดียวครับ
อาช่างอยากสูบ70เพียงมาผู้ใดต้องการกลับมาเลย
ค่ะพี่น้องตอนนี้
70 เพียง
พี่เลี้ยงกำลังสิสอดต่อ
เงินบ่หลายนะครับ
แอดเทวดาฟังสอง
60 กระปั้นมา 60กระปั้น
150ผ่านไป
ผู้ชายเด้อนะครับเสือสีเท่าๆร่างสีทุ่มๆแน่นะครับไปกับ 3,200 นะครับ บังเอาเทียนว่ากันนะครับยึดต้นตะครบนะครับ กลับมาทำได้ปัจจัยน้ำนะครับ
การตกแต่งอยู่บนฐานก็ผ่านไปแล้ว 90%
ตำแหน่งหางยังอยู่ในฝาขาวพื้นเดียวครับสำหรับของน้อย180ผ่านไป
นะครับเลื่อนถามนะครับทางฝ่ายผู้นำนะครับขออีกบางหนึ่งเดี๋ยวบอนะครับอ่างศิลานะครับ
บ่ต้องถามบ่ต้องถามบ่ต้องเรียนอยู่ซื่อๆ
นะฝาเป่าฝาชันแล้ว
เอา ผู้ใดเอาเงินเราไปนี่ อยู่นี่เด้อนี่ห้องตากบนี่เอามาให้เราแน่
200
ค่ะพี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานพี่น้อง ค่ะพี่น้อง
เขา
ค่ะพี่น้อง สั่งว่าบ่ตีราคา แอดเทวดาบังสอง สิเป็นจั่งใดท่าลุ้นท่าชมไปนำกัน สิได้มากได้น้อยได้หลายโปรดติดตาม โอ๊ย ลำยอด
เทวดานะครับเป็นตัวยอดนะครับ
โอ้ยพี่น้องไปเกี่ยวยอด อ้าว ยกปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่าบิ
เดี๋ยวติดเรียบร้อย
นบ่สูง
โยกปิดเรียบร้อยแล้ว
รอเวลาพี่น้อง
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นปีศาจหางนะครับ
ลุ้นกันไปชมกันไปนำกันค่ะพี่น้อง
เป็นใบตีกอล์ฟนะครับ
ว่าจะเป็นจั่งใด
ฝากครับทุกเดือนตลอดนะครับกับทีมงานแอดเทวดา มันขาดออกจับส่วนของเรานะครับแจ้งให้พี่น้องแฟนพันธุ์แท้รับทราบก่อนเลยนะครับ
มีการปุดออกนะพี่น้อง
หางอยู่ด้านซ้ายนะครับเล่าอยู่ทางขวานะครับเล่าเร็วกว่านะครับ
หางอยู่ด้านซ้าย เลาอยู่ทางขวานะคะพี่น้อง
เล่าเร็วกว่าหาง คู่กันมานะครับ ตาขาวนวลๆนะครับ
เบิ่งลุ้นไปนำกันพี่น้อง
250ผ่านไปนะครับ
50ก็ผ่านแล้ว
260ผ่านไปนะครับ
160ก็ผ่านแล้ว
มาพี่น้อง ลุ้นไปนำกันฟังกรรมการพากย์พี่น้อง
70ผ่านไป คือบอกขาดอยู่ทั้งท้องเราว่าขาดทั้งต่ำ โอ้หนักแหละนะครับกับทีมงานแอดเทวดาบางนีนะครับ ขาดอยู่ทั้งท้องเนาะ ยังทำเวลาตามลงมา ตึง300พอดีนะครับ300 พอดี
พี่น้อง 300 พอดี
เทวดา 300พอดีพี่น้อง อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า